อีกะลี
อ้าวเว้ย มึงตบกูเลย มึงตบกูก่อนเลยนะ
หนูรักเขามากเหมือนออมรักพี่ติ๊กอะที่ไม่ใช่ตัวละครรักพี่ชายด้วยหนูมารู้ตัวเองตอนที่หนูถ่ายละครกับพี่ติ๊กซีนสุดท้ายหนูก็รู้สึกว่าโอเคจบแล้วแต่ข้างในมันรู้สึกแปลกมากๆเลยอะค่ะแล้วพอลิฟต์ปิดแล้วหนูก็แบบน้ำตาไหลอะแล้วก็บอกเพื่อนว่าเป็นไรไม่รู้คิดถึงพี่ติ๊กมากเลย แต่หนูมีความเชื่อของหนูอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้หรอกถ้าเราพยายามคือหนูคิดแค่นี้เลย ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าลองก่อนพยายามให้มันได้มากที่สุดก่อน มึงกลับมาทำไมอีปลูก มีรุ่นพี่คอยคุ้มกะลาหัวมึงอยู่นี่เอง
ไปรอตรงนู้นก่อน เดี๋ยวฉันจัดการอีหมาบ้าดิ ใครก็ได้ช่วยไปเรียกตำรวจให้ทีเอามาอยู่ตรงนี้เลยนะ เพราะถ้าใครตบก่อนจะได้เสียค่าปรับง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาไปหาพยาน
มึงคิดว่าอีเนี่ย จะอยู่คุ้มกะลาหัวมึงได้เหรออีปลูก อีกไม่นาน มันก็คงต้องระเหตุออกจากชุมแสงเนี่ยแหละ เพราะว่าหนีอายไง เฮ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ทำไมพี่ทำอะไรก็ผิด ชิคลีเนี่ย ทำอะไรก็มีแต่คนยกยอปอปั้นมันเนี่ยพี่จะประจานมันจนกว่ายางอายมันจะออกจนกว่ามันจะอยู่ชุมแสงนี้ไม่ได้อีก มาฟังทางนี้เลยนะทุกคน อีเนี่ย มันเป็นกะหรี่ มันเคยขายตัวให้กับทหารในกันมาก่อน จนตอนเนี้ย หมดสภาพ แรงถึงไม่มีใครเอาจนมันก็มาแย่งผัวชาวบ้านไง น่าสมเพชมันยังไม่ดีที่สุด อีเลโน
เขาบอกว่า เวลาเจอหมาบ้าน้ำลายฟูมปากให้เอาน้ำสาดแบบนี้แหละ
อีกะลี
อ้าวเว้ย มึงตบกูเลย มึงตบกูก่อนเลยนะ ตบเน้นๆตรงนี้เลยนะแต่กูไม่รับประกันนะว่าหลังจากที่มึงตบกูแล้วปากมึงจะเย็บกี่เข็มเอาเลย ตบกูสิ พยานเยอะแยะเลยตบกูเลยตบ พี่ก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอก แต่จะให้พี่ทนเฉย เห็นมันย่ำยีศักดิ์ศรีพี่แบบนี้ มันไม่ใช่พี่ ขอต้อนรับเข้าสู่นุ่นศิการละครค่ะ ขอบคุณน้องออมที่มานุ่นศิการละครค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนที่จะไปถามเรื่องอื่นสิเมื่อกี้เราเพิ่งสดๆร้อนๆเลยอะเป็นไงอะเธอ
ตื่นเต้นมาก คือหนึ่งไม่เคยเล่นบทร้าย
ใช
สองไม่เคยเล่นพีเรียด
่
สามต้องเล่นกับพี่นุ่นศิอ่ะ คือแบบโอ้ยมันตื่นเต้นมากอะพี่นุ่น
เธออย่ามาถ่อมตัว
พี่นุ่นหนูตื่นเต้นจริงๆ คือหนูอะตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้ว ที่จะต้องทำการแสดง
อืม
ครั้งนี้มันดูเป็นสถานที่ที่มันไม่ใช่ในละครด้วย แล้วก็มันไม่ใช่
ค่ะ
safe zone ของหนู ก็จะมีความแบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องใหม่ด้วยมั้งใช่ไหม่
ใช ใช่ปกติเราก็จะได้เห็นแบบเป็น romantic comedy เป็นอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ
พอบอกว่าไม่เคยเล่นร้ายใช่ไหมเพราะจริงๆพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครนี้ร้ายตะกี้พอน้องออมวิเคราะห์ตัวละครที่เล่นอะรู้สึกยังไง
ค่ะ ค่ะ คือสำหรับออมอ่ะคือออมมองว่าคือคนดูอ่ะจะมองว่าเขาเป็นคนที่ร้ายน่ะแหละถูกแล้วเป็น type ที่เป็นตัวร้าย แต่ในมุมมองของตัวละครอ่ะไม่มีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนร้ายอะค่ะพี่นุ่น
อืม
คือเราเป็นนางเอกในชีวิตของเราในด้านของเรา เพราะเราจะมีมุมมองความคิดวิธีคิดที่คนอื่นอาจจะตัดสินว่าเราร้ายเราไม่ถูก มันทำให้เขาถูกร้ายเป็นแบบเนี้ย เวลาเล่นอ่ะออมก็ไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเล่นร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยโฟกัสในเรื่องของอารมณ์มากกว่าว่าตัวละครตัวนี้มันถูกความคิดแล้วก็อารมณ์เนี่ยมันทะลุออกมาภายนอก
ตะกี้พี่นุ่นเล่นอะพอคัดซีนปุ๊บหัวใจพี่เต้นเร็วมากเลยอะ
อยากวัดเลยใช่ไหม
พี่อยากว่ารู้สึกพี่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองมันแบบตึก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 น้องเป็นไหม
เป็นรู้สึกแบบต้อง calm down ตัวเอง มือมันสั่น <laughs> ไปหมดเลยจะตบนี่มือสั่นเลยนะคือแบบ
เห็ น
มันต้องยั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตะกี้ออกมาหนูร้องไห้นะ
หนูไม่เคยคิดว่าซีนนี้หนูต้องร้องไห้เลยนะพี่นุ่น คือเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนอะในเวลาที่เราเล่นละครด้วยกัน
อืม
หนูก็คิดอย่างนี้ตลอดนะ หนูไม่เคยคาดเดาว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คือการเล่นละครของหนูมันเหมือนการที่หนูไปค้นหาเอาข้างหน้า
อืม
ตลอดเลยแล้วแบบ
อืม
เมื่อกี้พี่นุ่นก็เป็น partner ที่ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ส่งให้เราจนแบบไม่รู้ก็ร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้อ่ะแบบ
โกรธนะ
มันเป็นน้ำตาจากความโกรธความไม่ได้อย่างใจ
พี่เป็นเวลาพี่แสดงอ่ะพี่ชอบประโยคที่ออมพูดเมื่อกี้คืออันนึงก็คือเราทุกคนไม่เคยคิดว่าตัวเองร้ายหลายๆเรื่องหลายๆบทที่พี่เล่นบทที่คนบอกว่าเธอเล่นเป็นนางร้ายแต่ข้างในฉันก็คือจะบอกเสมอไม่เนี่ยถูกต้องแล้ว
ฉันเป็นนางเอกในชีวิตของฉัน
มันเป็นสิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดแบบนี้พวกแกต่างหากที่ผิดอันนี้คือในมุมมองพี่ว่าชีวิตจริงคนก็คงเป็นแบบนี้คงไม่มีใครแบบตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าโอเควันนี้ฉันเป็นนางเอกวันนี้ฉันจะเป็นนางร้ายพี่ว่าไม่น่าจะมีออมไม่เคยเล่นร้ายพี่ว่าเธอทำได้
ค่ะ จริงเหรอขอบคุณค่ะ
เรานิยามว่ามันคืออารมณ์ของคนที่มันจะมีแบบ smooth ดี happy แล้วก็จะเป็นอารมณ์ของความขาดสติอารมณ์ให้อารมณ์นำพาซะมากกว่า
ใช่ ใช่ดีร้ายมันอยู่ที่การกระทำหรือ situation โดยรวมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ง่ายนะคะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าก็ยากเหมือนกัน
เธอมาไกลมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเดี๋ยวฉันจะเริ่มย้อนอดีตความหลังซึ่งทวนเลยนะ ถ้าใครทันเรื่องเนี้ยเธอมีอายุประมาณนึง <laughs> ผลงานเรื่องแรกของน้องออมกับพี่นุ่นนะตอนนั้นมีพี่นุ่นพี่ต่าย
พี่ต่ายค่ะ
นางสาวผ้าขี้ริ้วของพี่ตุ๊กจันจิราจูแจ้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
สนุกมาก
ค่ะ
สนุกมาก
คือหนูเครียดมากเพราะว่าหนูอ่ะมันเป็นช่วงแรกที่เข้าวงการเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูอ่ะมาทำพิธีกรรายการ Strawberry Cheesecake แล้วพี่ตุ๊กจันจิราเขามองว่าเอ้ยออมมันแบบว่าเล่นละครได้นะแบบเอาลองไปแจมๆกับมืออาชีพซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เข้าไปเหมือนรับเชิญเป็นน้องสาวของพระเอก
จุดไหนที่ทำให้ออมรู้สึกว่าเริ่มเข้าใจถึงการทำงานในฐานะนักแสดงอะค่ะ
ออมไม่ค่อยได้เลือกว่าแบบฉันอยากเป็นอันนี้แล้วฉันก็จะไปตามความฝันมันคือออมเริ่มจากการที่ออมได้โอกาสเนาะว่าแบบผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วเราออมไปแคสเวลาที่เราอยู่ในจุดนั้นแล้วมันทำได้ดีอะหลายๆคนชอบหรือว่าเป็นที่พอใจของทีมอย่างนี้ดีกว่า เราก็รู้สึกเฮ้ยฉันทำได้นี่แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆอะมันก็เกิดความรักขึ้นมาเฉยเลยพี่นุ่นจากที่เราไม่รู้ว่าเราจะรักมันหรือเปล่าฉันก็ทำไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าฉันได้เงินอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดความรักมาซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าตอนทำงานเริ่มต้นมันไม่ได้เกิดจากความหลงใหลหรือความชอบ
ไม่เลยไม่เลย หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะต้องเป็นนักแสดงหรือว่าจะต้องแบบมาเป็นดาราหรืออะไรไม่เลยพอได้มาทำแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ดีนะ เพราะว่าที่เหลือนอกจากนั้นไม่มีอะไรที่ทำได้ดีเลย <laughs> มันก็เลยเกิดเป็นความรักขึ้นมาแล้วมันก็ทำบ่อยๆทำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนค้นพบ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินยากเหมือนกันเนาะว่าบางคนอาจจะโชคดีเรารู้ว่าเราชอบสิ่งนี้แล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่บางทีบางคนถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะอย่าเพิ่งไปปิดกั้นโอกาส
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่นุ่นคือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีกำแพงมีอะไรก่อนเงี้ยเราจะไม่ได้ลองทำอะไรเลย
อยากแชร์กับหลายๆคนที่มันไม่ใช่แค่มุมของนักแสดง
ค่ะ
น้องๆยุคนี้น่าจะอินกับสิ่งนี้หมายความว่าเมื่อก่อนมันจะมีค่านิยมว่าคนต้องทำอาชีพนั้นอาชีพนี้หรือแบบ
ค่ะ
ได้รักก่อนอ่ะถ้าไม่รักแล้วเราจะไม่ทำอ่ะพี่ก็เชื่อว่าถ้าเราได้เปิดโอกาสตัวเองในการได้ลองทำอะไรใหม่ๆเราอาจจะเจอสิ่งที่เรารัก
ค่ะ
ซึ่งตะกี้ก็ชอบตรงที่บอกว่าก็เปิดโอกาสแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
ค่ะ ถ้าไม่ชอบวันหนึ่งเราก็จะเลือกว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่บางทีคนเราอ่ะอาจจะ work ก็ได้นะในการที่เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องชอบมากก็ได้อะแต่เราก็รู้สึกว่าก็สนุกดีนะณตอนนี้มันก็ทำให้ได้อะไรบางอย่างหรือได้เงินมาเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทำทุกๆอย่างทุกอาชีพมันคือในเรื่องของเงินเป็นอันดับแรกคือความชอบมันต้องมาทีหลังด้วยซ้ำอ่ะ คือถ้าเราเลือกอย่างเดียวว่าเราจะทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้นะคะชีวิตมันก็ดำเนินอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ไปออดิชั่นละครเวที
พอพูดถึงออดิชั่นน้องออมเคยออดิชั่นเยอะไหมคะ
เยอะมาก
เป็นออมสุชาร์แล้วยังต้องออดิชั่นอยู่เหรอ
ออดิชั่นตลอดใช่ค่ะไม่ว่าจะเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนเห็นว่าเราเป็นนักแสดงมาแล้วเนาะเราก็เหมือนจะผู้กำกับอาจจะเลือกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ออดิชั่นหมด
ค่ะ รู้สึกยังไงกับการไปออดิชั่นทั้งที่เราเป็นคือบางคนมีความคิดได้หลากหลายเนาะ
ค่ะ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าดีเราจะได้ match ตรงกับ character แต่พี่แค่อยากรู้ของออมว่าออมรู้สึกยังไง
ออมรู้สึกว่ามันเป็น process ที่ปกติมากเลยเรานึกถึงว่าเราเป็นผู้จัดอะเราจะซื้อของอะพี่นุ่นแล้วมันของมัน fit in กับสิ่งที่เรามีอยู่หรือเปล่าออมว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่ามันก็จะมีนะคะว่ามีอีโก้บ้างอะไรบ้างแบบเราก็เป็นนักแสดงดังมันก็คิดได้นะเราก็เป็นนักแสดงดังแล้วทำไมเรายังจะต้องออดิชั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับออมการออดิชั่นอะมันคือลองเขาลองเราด้วยหมายถึงว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้ไหมและเราจะเป็นจุดที่ complete ตัวละครนั้นให้กับ production ได้ไหม คือบางทีอ่ะออมรู้สึกว่าถ้าเราไม่เหมาะกับบทนั้นจริงๆอ่ะแล้วเราเล่นมันก็ทำให้ทั้งโครงสร้างมันเสียค่ะเพราะเราเป็น main character คือมีคนที่ดีกว่าเรามี option ที่ดีกว่าเราที่เขาไปอยู่ในจุดนั้นแล้วมันจะทำให้ production เขา complete
มันเหมือนเราก็เคารพงานบทประพันธ์เคารพต้นฉบับเนาะว่าเขาก็คงเขียน
ใช่ ค่ะ
character
ผู้จัดเขาอยากซื้อของอ่ะเราก็บอกว่านี่เรามีของอะไรเขาอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยผิดหวังจากการออดิชั่นไหม
เยอะมากค่ะพี่นุ่น
เคยมีผิดหวังแบบ fail ไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะเรารู้สึกว่าพอเราไปเห็น cast ที่เขาเลือกที่ไม่ใช่เราอะเรามีความคิดว่าโอเคเหมาะอย่างนี้ด้วยอะเราก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่าทำไมไม่เป็นฉันคือมันไม่มีประโยชน์ที่จะคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เราก็คือไม่ใช่เรามันยังมีโอกาสอื่นที่มันเป็นพื้นที่ที่ fit in กับเรา
น้องมีความจริงจังอ่ะเธอจริงจังจนมันมีผลกับร่างกายและจิตใจไหม
มีนะคะคือเป็นคนคือทำงานเครียดอะเห็นเหมือนแบบเราดูสดใสร่าเริงพูดคุยแต่ว่าเป็นคนเครียดกับตัวเอง
ยังไง
คือมันจะมีซีรีส์จีนติดต่อมาให้หนูไปเล่นเนาะ24 ตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องพูดภาษาอะไรเขาบอกว่าพูดภาษาไทยก็ได้ภาษาอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าไม่เดี๋ยวหนูพูดจีน
พูดยังไงอ่ะ
ด้วยความที่เราอะรู้สึกว่าถ้าเราพูดไทยอะแล้วฝั่งตรงข้ามอะเขาจะ react ยังไงหนูคิดแค่นี้เลยนะพี่นุ่นว่าเขาจะ react เรายังไงอะเพราะว่า react มันสำคัญมากๆเลยอะเราก็ไม่อยากที่จะสร้างความลำบากให้กับกองด้วยการที่เขาก็ต้องมานั่งจำว่าอ๋อจังหวะที่เธอพูดคำไทยว่าแบบโอ๊ยฉันจะต้องหรอ react อย่างนี้คือหนูรู้สึกว่าไม่อยากให้เราเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาทางกองลำบากหนูก็พยายามที่จะเรียนภาษาจีนสมมติเรามีเวลาเดือนนึงเราก็จะเรียนก่อนเรียนประมาณ short class อะค่ะ10 คลาส15
ค่ะ
คลาสไปถึงก็คือทำงานเลยแต่หนูมีความเชื่อของหนูอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้หรอกถ้าเราพยายามคือหนูคิดแค่นี้เลยได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าลองก่อนพยายามให้มัน ได้มากที่สุดก่อน อย่างน้อยเราก็ช่วยเขาได้เยอะอะในแง่ของแบบ reaction ของนักแสดงที่เขาจะ
ค่ะ
ได้รับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็มาทำการบ้านน่ะแหละว่าบทนี้ต้องพูดว่าอะไรก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนคาราโอเกะอะอัดเสียงแล้วก็ฟังทุกคืนซีนที่หนึ่งพูดว่า แล้วหนูก็บอกว่าให้พูดเหมือนแบบ accent เหมือนใส่อารมณ์ด้วยนะแล้วหนูก็จำเป็นเมโลดี้ในคำพูดแบบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตื่นมาก็ไปเล่นประมาณ45คิวค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่นุ่น
เธออยู่อย่างนี้45คิว
45 วันใช่
แล้วเราเข้าใจทุกอันที่เขาพูดทั้งเรื่องคือเราก็ต้องจำทุกอย่าง
เข้าใจค่ะหนูต้องเข้าใจทุกคำที่เขาพูดคือหนูจะต้องเรียนทุกคำที่เขาพูดออกมาก่อนเหมือนเรียนทีละคำเลยค่ะ
ตะกี้ที่น้องออมบอกว่าไม่อยากเป็นภาระเขาให้เขามาจำภาษาไทยเพื่อ react ตอนนี้เรากลับกันคือออมอะไปจำคำเพื่อจะได้ react ถูกเฮ้ยมันโคตร
ออมจำคำเขาใช่ คือแบบ
advance ของการแสดงมาก
พี่นุ่นหนูแบบพอผ่านจุดนั้นไม่ได้หนูแบบหนูกลับมาพูดกับเพื่อนเลยว่าไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้ละ หนูพูด
เฮ้ยมันยาก
แล้วยิ่งซีนที่แบบมันต้องอารมณ์ไปด้วยก้อนความจำกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นของตัวละครมีก้อน blocking
ใช่เพราะตะกี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนาะกว่าเราจะถ่ายซีนเมื่อกี้มันเป็นภาษาไทยเราเข้าใจเราฟังกันเราจะรู้อารมณ์ของคำแล้ว feedback เป็นไงคะงานนี้พอออกไป
เอาเป็น feedback จากทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานดีกว่ามันมีความผูกพันนะเขาเหมือนเห็นความพยายามของเราแล้วเขาก็แบบว่ารักเรายังผูกพันกับเขาเลยนะก่อนกลับก็แบบกอดกันสำหรับหนูมันก็มีค่าแล้วเพราะเราทำหน้าที่จบไปแค่ตรงนั้นแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นละคร success ไม่ success มันคือเป็นผลกำไรของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ความจริงจังแล้วมันทำให้เราเป็นคน perfectionist แล้วมันส่งเอฟเฟกต์กับร่างกายด้วยไหม
ส่งหูเหลือเชื่อมาก
เป็นยังไง
คือร่างกายนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเราใช้ชีวิตมายังไงเขาก็จะฟ้องเราอย่างนั้นเลยนะคือเรากลับมาปุ๊บประมาณแค่อาทิตย์เดียวเองมั้งคะเดินเดินไปเนี่ยล้มพุบลงกับพื้นเลยอะเฮ้ยเป็นอะไรหายใจไม่ออกทำไมในนี้ไม่มีอากาศให้หายใจเลยอะหรือว่าเราจะตายแล้วหรอหรืออะไรยังไง
ไปหาคุณหมอไหมคะแล้วคุณหมอเป็นอะไรคะ
ไปหาคุณหมอ หมอก็บอกว่าโอ๊ยน็อตหลุดแล้วใช้ชีวิตจนแบบว่าสารเคมีในสมองมันแปรปรวนนะคะ
มันเป็นอาการของแพนิคไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็น panic disorder ค่ะคือ panic disorder มันเป็นปัญหาที่เกิดมาจากร่างกายเลยนะคะคือการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดนาฬิกาชีวิตพังมันก็จะส่งผลออกมาทางร่างกาย
ตะกี้เราเล่าเรื่องใน part ความซีเรียสเนาะแล้วในการแสดงมันมีเรื่อง
ค่ะ
character ที่ดีสนุกหรือเราอินมากๆในเชิงแบบ positive บ้างไหม
หลังจากที่เล่นกับพี่นุ่นน่ะหลังจากนั้นน่ะออมอะไปออดิชั่นซีรีส์เรื่องนึงนะคะเขาบอกว่าพระเอกอะคือติ๊กเจษฎาภรณ์
พี่ติ๊ก
ใช่ ชื่อเรื่อง Autumn in My Heart แต่ว่าเป็นเวอร์ชันไทย
อ๋อ ค่ะ
คือต้องเล่นเป็นพี่ชายกับน้องสาวอันนี้เป็นกองพี่อนันดาค่ะ เขาจะทำเหมือนฝรั่งเลยคือเขาจะถ่ายทุกวัน45คิวทุกวันอยู่ด้วยกันที่เพชรบุรี แล้วเขาก็ไปเช่าหมู่บ้านอะอยู่คนละหลัง ออมหลังหนึ่งพี่ติ๊กหลังหนึ่งตากล้องหลังหนึ่งผู้กำกับหลังหนึ่งตัดต่อหลังหนึ่งมันเป็น vibe ที่แบบดีมากๆค่ะตื่นมาก็เป็นตัวละครแล้วเลยค่ะตื่นมาก็ไม่ต้องมีเสื้อผ้าตัวเองแล้วอะตื่นมาใส่เสื้อผ้าตัวละครเลย
อืม
แล้วในเรื่องอะหนูเล่นเป็นน้องสาวพี่ติ๊กแล้วอะหนูตีความว่าพี่ชายคนนี้ คือลมหายใจของเราเลยแล้วหนูอะรู้สึกรักเขามากรักแบบพี่ชายนะคะ
ค่ะ
หนูรักเขามากเหมือนออมรักพี่ติ๊กอะที่ไม่ใช่ตัวละครรักพี่ชายด้วยหนูมารู้ตัวเองตอนที่หนูถ่ายละครกับพี่ติ๊กซีนสุดท้ายหนูก็รู้สึกว่าโอเคจบแล้วแต่ข้างในมันรู้สึกแปลกมากๆเลยอะค่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปก็ไม่ได้เจอพี่แล้วสิคือมันคิดแบบต่อไปเลยซึ่งมันจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะแต่ว่าเราอะเป็นนักแสดงมือใหม่
อ่า อืมอืม
<laughs> เราเพิ่งเล่นเรื่องนั้นเป็นนางเอกเรื่องแรกค่ะ
ค่ะ
จำได้ว่าแบบรู้สึกกั้นมากๆเลยนะอยู่ในกองกั้นไม่อยากให้ใครเห็นว่าเราร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จจากนั้นก็สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ติ๊กกลับแล้วนะคะกลับกรุงเทพแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ติ๊กก็แบบว่าน้องออมเดี๋ยวพี่เดินไปส่งอะไรเงี้ยเขาก็เดินมาส่งออมที่หน้าลิฟต์
เออ ค่ะ
ออมยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่เลยพี่นุ่นว่าแบบออมมองแล้วบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันนะคะพี่ติ๊กก็บ๊ายบายแล้วเขาก็น้ำตาคลอเหมือนกัน
เออ
แล้วเราก็น้ำตาคลอแล้วลิฟต์ก็ปิดแล้วพอลิฟต์ปิดแล้วหนูก็แบบน้ำตาไหลอ่ะแล้วก็บอกเพื่อนว่าเป็นไรไม่รู้คิดถึงพี่ติ๊กมากเลย
อืม เออเออ เออ
<laughs> เนี่ยพอหนูเล่าเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นมันยังมาเลยว่าหนูย้อนกลับไปความรู้สึกตรงนั้นแล้วคิดถึงจริงๆมันแค่เป็นความคิดถึงแล้วก็นั่งรถกลับกรุงเทพ
อืม อืม
แล้วความรู้สึกตรงนั้นน่ะพอเล่าย้อนมันยังอยู่ตรงนี้เลยอ่ะพี่นุ่นคือมันเป็นความรักของรักพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ได้เจอพี่ชายอีกแล้วอย่างนั้นเลยอ่ะ
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
คืออุ๊ยร้องไห้ทำไมอ่ะไม่ได้อยากจะร้องไห้เราแค่นึกถึงสถานการณ์นั้นใช่ใช่
คือร่างกาย มันเป็นอารมณ์ที่อยู่ข้างในเราอะเข้าใจ
ใช่ใช่มันเป็นก้อนอารมณ์นั้นที่พอเรานึกถึงแล้วเราก็เหมือนดึงความรู้สึกมันขึ้นมาว่าเรารู้สึกยังไงแล้วระหว่างทางน่ะก็ ร้องไห้ว่าโหจะไม่ได้เจอพี่แล้วเพื่อนเต้เลยเนี่ยเต้บอกว่า มึงมันจบแล้วมึงหยุดเถอะ <laughs> มึงไม่ต้องร้องไห้แล้ว
เออ
พอเรื่องนั้นอะร้องไห้ทุกฉากเลยอะนี่10ฉากร้องไห้10ฉากเนี่ยเต้ยังจำได้เลยว่าแบบมึงกูกลัวแล้วมึงอยากร้องมึงหยุดร้องไห้เถอะกูกลัวแล้ว
เออ เออเออพี่ติ๊กเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบเนี้ย
หนูไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าด้วยนะไม่เอาหนูเขินไม่เอาพี่ติ๊กอย่าดู
พี่ติ๊กโปรดดูนะคะ <laughs> ช่วยตัดสิ่งนี้ช่วยตัดสิ่งนี้ส่งให้พี่ติ๊กพี่ติ๊กควรรู้ว่ามันเป็นเคมีของการทำงานของ
พี่ติ๊กอย่าดู
partnership อะบางคนอาจจะรู้สึกว่าพวกเธอเป็นอะไรเวอร์เกินหรือเปล่าแต่อยากให้รู้ว่าในฐานะเราทำงานอะ
พี่นุ่นน้ำตาคลอ
อารมณ์มัน ใช่ฉันเข้าใจ นางมีประวัติการทำงานที่ดีเนาะนางเจอพระเอกคือพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์อีกก้อนความทรงจำฉันคือกูเป็นผีอีแพง เวลาพูดผีอีแพงอ่ะความจำของพี่คือพอพี่อยู่ในตัวละครอ่ะมันจะมีสักบทบางบทที่มันจะฝังอยู่ในตัวเราอ่ะซึ่งเราไม่ได้เอากลับมาใช้ชีวิตจริงนะมันอยู่เป็นส่วนหนึ่งโดยที่เราจำไม่ได้เมื่อไหร่ที่พี่เป็นผีอีแพงอ่ะแบบพี่จำมวลความรู้สึกโกรธเกลียดและพี่น้ำตาไหลได้พี่เลยเข้าใจออม
ค่ะ ใช่ หนูก็จำก้อนนี้ได้ตอนหนูเล่นเป็นพิชชาน้องสาวภาพที่เรามองเห็นคืออะไรสีคืออะไรความรู้สึกคืออะไรอุณหภูมิคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่นแล้วแบบ มันคือดึงมาได้เลยอะ
เอางี้นะสิ่งที่น้องออมเป็นนะเราเชื่อว่าทุกคนมีก้อนนี้หมายถึงว่าทุกคนเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ต้องอาชีพเนี้ยมันจะมีบาง moment ของเราที่เราจะจำความรู้สึกนั้นได้เราเรียกมันกลับคืนมาไม่แน่ใครดู EP นี้ของน้องออมนะเรากลับไปคิดว่าอะไรที่มันอยู่ในแบบ
ความทรงจำ
ความทรงจำบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ puppy love แฟนคนแรกบางคนอาจจะเป็นความรู้สึกของแม่ที่อยู่กับลูกของลูกที่อยู่กับพ่อมันจะมี
ค่ะ
moment ที่ร่างกายเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
ใช่
เราไม่รู้เลยว่าอะไรมันฝังอยู่ในร่างกายเราบ้าง
เรา control ไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าลิ้นชักไหนมันจะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ว่าดีจังเลยอ่ะนึกว่าเป็นคนเดียวแต่น้องเขาเป็น part ที่ดีนะคือหน้าพี่ติ๊กหล่อนึกออกป่ะแบบความจำมันคือแบบ
ใช่ แล้วเขาหล่อมากแล้วแบบฉากนั้นคือประตูลิฟต์ค่อยๆปิดเขาเหลือนิดเดียวอ่ะแล้วเขาก็มีความน้ำตาคลอหรือหนูคิดไปเอง
คือพี่ชายน้องสาวอะเนาะ
ใช่ว่าแบบ
นี่ผีอีแพงกูอยู่บนคือ <laughs> กูแค้นอยู่
มันเหมือนกับว่าเราจบหน้าที่ของพี่ชายกับน้องสาวแล้วนะเขาก็เลยเป็นแบบเป็นพี่ชายจริงๆแล้วก็มาส่งเรากลับบ้านโอ้
ความจำไม่ดี ค่ะ น่ารักแบบ
ใช่
moment น่ารัก
หนูไม่เคยมี
พี่ติ๊กค่ะพี่ติ๊กโปรดดู EP นี้นะคะเรื่องนี้ต้องถึงหูพี่ติ๊กว่ามีน้องคนหนึ่งที่รักและคิดถึงพี่ติ๊กเสมอ
แต่เคยเจอเขานะคะแบบเจอตามงานหรือว่าบางทีเขามารับเชิญซีรีส์ที่เราเล่นอ่ะก็จะวิ่งกระโดดกอดเนี่ยโอ้ยคิดถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้ยพี่ก็คิดถึงแล้วเขาก็ยังแบบเต้สบายดีไหมไอเนี่ยนั่งม้วนแบบว่าเขาจำคุณได้ด้วย
เพราะมันคิดถึงจริงๆ เขาถามเฉยๆ เขาถามเป็นมารยาท
เขาจำคุณได้ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
ใช่พี่ติ๊กน่ารักมาก
มีอะไรแบบที่เป็น next project ของเธอไหม
มีค่ะพี่นุ่น
ทำอะไร
จะเป็นอยู่เกี่ยวกับในวงการแสดงเหมือนกันคือหนูอยากจะในปีนี้นะเริ่มที่จะอยากทำโปรเจกต์ซีรีส์อยากเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้ย
มีบทที่กำลังทำอยู่คิดว่าหนูอินกับการที่จะถ่ายทอดอะไรที่เราได้เรียนรู้มาให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะน้องๆทุกคนที่สนใจด้านการแสดงนะคะก็มาออดิชั่นนักแสดงทั้งผู้หญิงผู้ชายตั้งแต่อายุ15เป็นต้นไปจนคิดว่าเรายังสามารถแสดงได้
อันนี้คือ42แล้วพี่ไปออดิชั่นได้ไหมคะ
ยินดีค่ะพี่นุ่นจะเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ดิฉันจะไปช่วยออดิชั่นอยากไปลองออดิชั่น
น้องๆหน้าใหม่ Rising Star นะคะทุกคนลองมาสมัครกับพี่ออมได้มีบทให้ออดิชั่นมากมายนะคะยังเป็น Secret อยู่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทำบทนะคะ
โปรดติดตามในช่องทางเหล่านี้
ใช่ช่องทางเหล่านี้นะคะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเขาเติบโตมาแบบมีคุณภาพจากน้องนักแสดงนะ
โอ้ ยน้องหนูเขินไม่หมดแล้วนะ
จะเป็น produce นะเดี๋ยวฉันต้องไปของานเขาทำแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นที่แรกที่พูดเลยนะยังไม่ได้แบบก็เลยนึกได้ว่าเฮ้ยรายการพี่นุ่นมันดูเหมาะกันที่จะพูดว่าถ้านักแสดงคนไหนอยากมาออดิชั่นในโปรเจกต์พี่ออมเดี๋ยวเชิญนะคะอะไรอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะเพราะน้องออมได้พูดไปอยู่แล้วว่าการออดิชั่นมันคือเรื่องของการขายของและปล่อยของมาบอกว่าฉันเหมาะกับบทนี้
ใช่ บทนี้บทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีประสบการณ์ใหม่ๆก็ชวนนะคะข้อแรกคือเรามีอดีตอันดีงามต่อกัน เรามีอดีตอันดีงามแล้วก็พี่เห็นการเติบโตของน้องออมแบบว่าเติบโตในฐานะนักแสดงได้แบบภาคภูมิใจอ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะเมื่อกี้เจอกันครั้งแรกก็มากอดเลยอุ้ยโตขนาดนี้เติบโตขนาดนี้แล้วอะไรแล้วก็แบบอุ้ยบอกได้ว่าแบบอุ้ยพี่นุ่นอยากให้เราไปเหรอต้องไปเลยนะต้องไปเลยนะแบบว่าดีใจมากเลยแบบ
พี่ว่ามันแบบน่ารักมาก เติบโต จริง ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่นุ่นเขาอยากคุยกับเราเหรออะไรอย่างนี้เลยนะแบบดีใจมาก
อยากคุยอยากคุย ก็ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยตัดที่น้องออมคิดถึงพี่ติ๊กไปถึงพี่ติ๊กด้วยนะ
อ๋อ เขิน
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มันต้องถึงพี่ติ๊กแต่เขาจำเธอเขาถามตามมารยาท
เออ
อยู่ที่เดิมตลอด ทุกครั้งมันเป็นอาถรรพ์ มันเป็นอาถรรพ์ของเราปล่อยให้น้องกรีดนิดนึง
กินไม่เป็น
กรีด พี่ก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอก
อย่างนี้เหรออย่างนี้ถูกไหมคะ
เอ้ย อารมณ์มันเหมือน เคยอัดอั้นไหมอ่ะ ทำไมเป็นแต่ฉันคนเดียววะ น้องออมชีวิตดีจังเลยอะค่ะ
เฮ้ยเคยเยอะ
ไอ้แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่บางคนเขา
ใช่
กรี๊ดสวยมากไงเขาแบบอ้าวโหทำได้ไง